สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือคิวงานยืดผมของลุงในวันนี้ค่ะ วันนี้น้องมาปรึกษาปัญหาเส้นผมกับลุงนะคะทำยังไงไม่อยากให้ผมหยิกฟูนะคะ ลุงก็เลยแนะนำให้น้องทำการยืดผมกับลุงนะคะ วันนี้ และนี่คือผมน้องก่อนที่จะยืดในวันนี้นะคะ วันนี้ลุงจะยืดตรงเคราตินให้น้องนะคะ วันนี้น้องสระผมมาแล้วนะคะ ลุงก็แค่จะเป่าไดร์หนีบผมก่อนที่จะลงน้ำยายืดผมให้น้องนะคะ ให้แบ่งผมทีละช่อก่อนที่จะลงนะคะ เวลาลงน้ำยายืดให้ลงเว้นห่างจากโคนผมประมาณหนึ่งเซนนะคะ เพื่อไม่ให้ผมขาดหลุดร่วงได้นะคะ ลูดลงมาให้ถึงปลายผมเลยค่ะ ลงให้ทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะ แล้วทิ้งเวลาไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เคสนี้เพราะว่าเป็นผมหยิกมากนะคะ พอเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ ลุงก็จะพาน้องไปล้างผมที่เตียงสระก่อนนะคะ และหมักทรีทเมนต์บำรุงผมให้น้องหนึ่งรอบค่ะ เพื่อบำรุงผมให้น้องนะคะ มีความนุ่มลื่นมีน้ำหนักเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากล้างผมให้น้องเสร็จลุงก็จะพาน้องมาเป่าผมไดร์ผมและหนีบผมให้น้องนะคะ หนีบทีละช่อนะคะ ค่อยๆหนีบค่ะ เน้นบริเวณโคนผมนะคะ เพื่อผมมีความตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากหนีบผมให้น้องเสร็จแล้วลุงก็จะต่อด้วยน้ำยาโกกเบอร์สองเลยนะคะ เป็นน้ำยาโกกล็อกผมตรงนะคะ ลงทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ลงจากโคนจดปลายผมได้เลยนะคะ หลังจากได้เวลาแล้วลุงก็จะพาน้องไปล้างผมและหมักผมให้น้องอีกหนึ่งรอบนะคะ พอล้างผมเสร็จแล้วก็จะพาน้องมาเป่าผมเลยนะคะ จะเป่าโดยใช้ลมกลางนะคะ เป่าให้น้องดูเลยนะคะ ว่าความตรงจะได้ประมาณไหนค่ะ และนี่คือผมที่ได้ในวันนี้ค่ะสำหรับลุงถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ขอบคุณที่มายืดผมกับพี่ลุงนะคะ สวัสดีค่ะ